โอเค
Yeah.
Fresh from CNX The Studio Yo
CNX.
กูยังหายใจอยู่ใน metronome กูคือโลนินใน The Voice On กูคือ MC ที่ยังมีรามพาดกลอนยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ในกรุงเทพมหานคร เคยพลาดท่าและขายหน้าซะยิ่งกว่าวืด แต่เรื่องแรปกูล้มลุกซะยิ่งกว่าพืช ถ้าเป็นไพ่คงไม่พอก้าวกูได้แต่มืดแต่ยังคงสั้นอุปสรรคให้อับปางซะยิ่งกว่าคลื่น ตีฝ่าทับตองอู เพราะว่ากูคือตองเอสมึงลองเช็ค option กูมีแต่ flow ล้อมเพชร yes yes ยอกูไม่เน้นโชว์ความ flex แต่กูยังคงมหัศจรรย์เหมือนอเล็กซิสซานเชสกูฝากตัวรับใช้ rhyme ซะยิ่งกว่าคัมภีร์เป่าหัวคนเดินขวางทางแบบเด็กชายลามีคำศัพท์มาจากสมองไม่ใช่ภาษาพาทีกูสวดไทยอเมริกันไม่ใช่ภาษาบาลี ล็อก the mic มือขวาแบบอัมพลลำพูนบรรจุ flow แทนกระสุนใส่ไว้ในลังเพลิง ปล่อยคำกันหน่ำซอยไม่ออมชอมลองเชิง กูเอาไว้ยิงแสกหน้าพวกคอยซ้ำคอยเติม สมองกูพจนานุกรมคิด พิจารณ์พิกลแบบวิทยานิพนธ์พิชิต ในบาร์ทุกคำถ้าคิด จะวัดวิชามา diss ด้วยการวิจารณ์ถ้าคิด จะ beef ก็มาตบหน้าด้วยวาทกรรม ไม่เน้นพูดแต่กูเน้นทำ yeah.